สวัสดีเพื่อนชาว Genshin Impact ทุกคนนะครับ พบกับผมนายเจสันเดิม ในวันนี้ Genshin Impact ของเราก็ได้มีการไลฟ์อัปเดต patch ครั้งใหญ่ อย่าง patch 5.0 ไปแล้วนะครับ ซึ่งก็เป็น patch เฉลิมฉลองครบรอบ 4 ปีของเกมพอดี ก็บอกเลยว่ามีอะไรให้เราได้ว้าวซ่าเยอะมากๆ ทั้งคอนเทนต์ใหม่ๆ ตัวละครใหม่ๆ ระบบคุณภาพชีวิตสุดปัง หรือแม้แต่โลก9ที่จะอัปเดตให้เราได้เล่นกัน ก็เลยทำให้ความยาวของ live stream นั้นยาวนานกว่า 2 ชั่วโมงเลยทีเดียวครับ เพราะฉะนั้นสำหรับใครที่พลาดหรือไม่อยากไปนั่งดูเองถึง 2 ชั่วโมงเต็มๆ พอจอก็ใจดีสรุปมาให้ฟังภายในคลิปนี้แล้วนะ รวมถึงโค้ด 300 Primogem ที่แจกภายใน live stream พอจอก็มาฝากอีกเช่นเคย ซึ่งถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วก็อย่ารอช้าดีกว่าครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ทบจไว้ แล้วไปลุยพร้อมกันเลยดีกว่าครับ มองหาร้านเติมเกมดีๆกันอยู่ใช่ไหมล่ะ นี่เลย KOPay ร้านบริการเติมเกมราคาถูกที่สุดสะดวกและยังปลอดภัย เติมถูกเติมไวตลอด 24 ชั่วโมง และก็สามารถเติมได้เองผ่านทางเว็บไซต์ของทาง KOPay ได้เลย แล้วต้องบอกเลยว่าปลอดภัยหายห่วงแน่นอน เพราะใช้แค่ UID เพียงอย่างเดียว แถมถ้าใช้โค้ด justinated เนี่ยยังจะได้ส่วนลดแถมอีกด้วยนะ เติมได้หมดไม่ว่าจะเป็น Genshin Star Rail หรือว่า Zenless Zone Zero ก็มีให้พร้อม อย่าลืมนะ เป๊คุ้มเป๊ฉลาด ต้อง KOPay ที่เดียวเลยนะ ก่อนอื่นเรามาดูเมืองใหม่กับเมืองที่มีชื่อว่า Natlan กันก่อนดีกว่าครับ สิ่งหลักๆที่ผู้พัฒนาเกมได้บอกภายในไลฟ์คือเมือง Natlan จะมีชนเผ่าพื้นเมืองอยู่ราวๆประมาณ 6 เผ่าด้วยกัน โดยใน patch 5.0 นี้เราจะได้เจอก่อน 3 เผ่าครับ ซึ่งแต่ละเผ่านั้นก็จะมีโปเกมอนประจำเผ่าในรูปแบบต่างๆ มีทั้งชนเผ่าเหมืองแร่ที่มีไดโนเสาร์ที่สามารถขุดเจาะพื้นดินได้ ชนเผ่าวัฒนธรรมประจำถิ่นที่มีโปเกมอนที่สามารถท่องไปบนผืนน้ำแล้วก็ลาวาร้อนๆได้ และอีกชนเผ่าคือชนเผ่านักล่าและก็ส่งของ ซึ่งจะมีโปเกมอนที่สามารถใช้แกปโรในการพุ่งไปพุ่งมาใน3มิติได้นั่นเองครับเรียกได้ว่าน่าสนใจสุดๆไปเลย โดยเราสามารถไปเรียนรู้วิถีชีวิตของทั้ง3ชนเผ่านี้ได้ ที่ระบบ quest ใหม่อย่าง Tribal Chronicle ซึ่งเราสามารถรับ quest เหล่านี้ได้ที่ NPC เจ้าของ quest รายสัปดาห์ของเมืองแรดแลนด์เลยนะ และในแผนที่ Natlan 5.0 นี้เพื่อนๆจะได้เจอกับบอสประจำ map ทั้งสองตัวด้วยกัน ตัวแรกจะเป็นยำกระซอตัวอ้วนเจ้าแห่งขุนเขา แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นโกลเฟรมมังกรแดงในตำนาน นอกจากนี้ใน patch 5.0 ยังมีการปล่อย Archon Quest ใน chapter ที่ 5 ออกมาให้เราได้เล่นกันด้วย ซึ่งจะมีให้เราได้เล่นถึง 2 ฉากเต็มๆเลยทีเดียวนะครับ อิ่มหนำสำราญแน่นอน ซึ่งหลังจากที่เราเล่นไปได้สักระยะหนึ่งเนี่ยเราก็จะได้คาชินะ ตัวละครสีดาวธาตุหินไปเล่นแบบฟรีๆได้ด้วย แล้วก็อย่างที่เราเคยคาดการณ์ไว้เลยครับว่าใน patch นี้นักเดินทางของเราจะยังไม่ได้รับพลังงานธาตุไฟจากเสา ส่วนว่าจะเป็นเพราะอะไรเนี่ยก็ไปตามดูกันในเรื่องได้เลยนะ และในกรณีที่เนื้อเรื่อง Archon Quest เท่านี้ยังไม่หนำใจพอ ผู้พัฒนาเกมก็มีเนื้อเรื่องตัวละคร mualani และก็ kinich ให้เราได้เล่นกันด้วยนะครับ ทีนี้เรามาดูกันที่ตัวละครใหม่ประจำ patch กันบ้างดีกว่าครับ เริ่มกันที่ mualani ซึ่งเป็นตัวละครสื่อเวทธาตุน้ำ skill E ของเธอจะเป็นการขี่ฉลามที่ทำให้เธอนั้นสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็ว ทั้งบนผืนดินและก็บนผืนน้ำ โดยในขณะที่ skill E ของเธอนั้นกำลังทำงาน หากเธอชนกับศัตรู ก็จะมีการแปะ mark ใส่ศัตรูตัวนั้น พร้อมกับมีการเก็บ stack เพิ่มเติม แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่ครบ3 stack ฉลามของตัว mualani นั้นก็สามารถกัดได้1ทีทำให้เกิด damage ธาตุน้ำที่รุนแรงมาก เพราะฉะนั้นโดยสรุปก็คือ playstyle ของเธอนั้นจะเป็นการทำ damage ในรูปแบบที่เป็นจังหวะแบบช้าๆ คือค่อยๆชนศัตรูเพื่อแปะ mark แล้วเก็บ stack ไปเรื่อยๆ แล้วพอ stack เต็มเนี่ยเราค่อยกัดเพื่อทำ damage หนึ่งที โดยในระหว่างที่เธอทำการเก็บ stack เธอก็จะใช้ความคล่องตัวของเธอในการหลบ damage ต่างๆ ผ่านการขี่ surfboard นั่นเองครับ ส่วน skill ultimate นั้นไม่มีอะไร เป็นแค่การปา missile ฉลาม ใส่ศัตรูแบบรุนแรงเฉยๆครับ ส่วน kinich นายคนนี้เนี่ยจะเป็นตัวละครดาบใหญ่ธาตุไม้ skill E ของพี่แกจะเป็นการใช้ grapple ที่สามารถห้อยโหนไปมาได้อย่างอิสระ ซึ่ง grapple อันนี้ก็สามารถใช้ในการเกี่ยวศัตรูได้ด้วย โดยในขณะที่ศัตรูนั้นโดน grapple นี้เกี่ยวอยู่ kinich ก็จะค่อยๆปล่อยการโจมตีใส่ monster ตัวนั้น แล้วก็เก็บ gauge ที่อยู่ทางด้านซ้ายของตัวละคร ซึ่งเมื่อไหร่ก็ตามที่ gauge เต็ม kinich ก็สามารถชาร์จปืนใหญ่บาซูก้ายิงใส่ monster เพื่อทำ damage หนักๆได้หนึ่งทีครับส่วน skill ultimate นั้น อันนี้จะเป็นการทำให้มังกรพิกเซลของเขา ออกมาช่วยยิงเลเซอร์จากนอกสนาม ซึ่งถ้าผมเป็น monster เนี่ยผมคงจะสับสนครับ ว่าควรจะรู้สึกกลัวหรือว่ารู้สึกตลกกับมังกรตัวนี้ดี สุดท้ายคือคาชินะที่เป็นตัวละครแจกฟรี เธอคนนี้เป็นตัวละครหอกธาตุหิน ที่ skill E ของเธอจะเป็นการขี่ลูกข่างเพื่อเคลื่อนที่ หรือจะไม่ขี่แล้วก็วางลูกข่างทิ้งไว้ในสนามก็ได้ ซึ่งลูกข่างนี้จะสามารถทำ damage ใส่ศัตรูได้เป็นระยะระยะ เพื่อช่วยตัวละคร carry ของเราทำ damage จากนอกสนามครับส่วน skill ultimate นั้นจะเป็นการกางอาณาเขตขึ้นมา ซึ่งภายใต้อาณาเขตนี้ลูกข่างของคาชินะจะมี damage ที่แรงมากขึ้น และสามารถทำ damage ใส่ monster ได้กว้างมากขึ้นครับ โดย mualani นั้นจะมาในตู้กาชาครึ่งแรกคู่กับตัวละครอย่างคาซึฮะ และสำหรับใครก็ตามที่จะตามหาดาวของคาชินะ ก็สามารถหาได้ที่ตู้นี้เช่นเดียวกัน ส่วนครึ่งหลังจะเป็น kinich ที่มาพร้อมกับการ rerun ของเทพไฟฟ้าอย่างตัวของไรเดนที่ณปัจจุบันเริ่มจะสับสนแล้วครับว่าควรจะเรียกเป็นเทพไฟฟ้าหรือว่าเทพไม้เพราะเห็นแต่คนเอามาใช้ในการจุดมะเฟืองกัน ซึ่งตัวละครไหนน่าเปิดบ้างไว้เดี๋ยวพอจอมีรีวิวในเชิงของ meta ให้ทุกคนได้ดูกันอีกเช่นเคยนะอย่าลืมกด sub ช่องพอจอไว้ด้วยล่ะจะได้ไม่พลาดกัน ต่อมาอันนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในไฮไลท์ประจำ patch เลยนะครับ กับเรื่องของของแจกแล้วก็ระบบใหม่ๆสำหรับอีเวนต์ในรอบนี้สามารถสรุปได้เป็นอินโฟกราฟิกตามที่เพื่อนๆเห็นเลย อีเวนต์ใหญ่ประจำ patch จะเป็น Trace of Artistry ซึ่งเป็นอีเวนต์ที่พาเราไปทำความรู้จักกับเมืองนัตแลนด์ครับ ซึ่งมีของรางวัลใหญ่ที่ไม่ควรพลาดคืออาวุธสี่ดาวสื่อเวท limited ประจำกิจกรรม ที่ต้องบอกว่าพักหลังๆมาเนี่ยอาวุธกิจกรรมเริ่มจะมีหลายๆชิ้นที่ตัวละครใหม่นั้นสามารถใช้งานได้ ดังนั้นเนี่ยอย่าลืมเล่นเก็บกันไว้ด้วยนะครับ TCG เองก็มีการเพิ่มการ์ดใหม่เข้ามาใน patch นี้เหมือนกัน สาวกเกมการ์ดน่าจะถูกใจกันนะ และข่าวใหญ่คือต่อจากนี้ทุกๆ ปี จะมีการแจกตัวละคร 5 ดาวจากตู้ถาวรให้เราได้เลือกกัน 1 ตัว โดยเริ่มตั้งแต่ปีนี้เลยนะ หลังจากที่เรารอมาเนิ่นนานเขาก็ทำให้เราสักทีนะครับ ชอบคนไหนเนี่ยก็สามารถเลือกได้เลย และนอกจากนี้ครบรอบ 4 ปีในคราวนี้ก็รับไปเต็มๆกับกิจกรรม login แล้วก็รางวัลจากกล่องจดหมาย ซึ่งจะมี Intertwined Fate ทั้งหมด 10 เม็ดแล้วก็ Primogem อีก 1,600 อัน รวมเป็นเม็ดกาชาทั้งสิ้น 20 จั่วเลยทีเดียว และถ้าเท่านี้ยังไม่หนำใจพอ ต่อจากนี้ในทุกๆ Archon Quest แต่ละฉากนั้นจะมีการแจก Primogem เพิ่มเติมด้วย อยู่ที่ 500 เพชรต่อฉากครับ อาจจะหมดยุคของสายดอง quest แล้วหรือเปล่านะ เพราะของรางวัลล่อตาล่อใจขนาดนี้ แล้วก็สำหรับใครก็ตามที่กำลังจะกลับมาเล่น Genshin Impact ต่อจากนี้ไปกิจกรรม Reunion จะมีการแจก Intertwined Fate อีก 10 เม็ดด้วยนะ ใครที่มีเพื่อนที่เคยเล่นเกมนี้อย่าลืมชวนกลับมาเล่นกันนะครับ แหล่งเพชรในหนึ่งแหล่งที่เราสามารถฟาร์มได้จะมาจาก Imaginarium Theater ซึ่งเป็น End Game ใหม่ของ Genshin ใช่ไหมครับ ต่อจากนี้ไป buff ต่างๆในโหมดนี้จะดูน่าใช้และก็หลากหลายมากขึ้น พร้อมกับมีระดับความยากใหม่ที่มีบอสให้เราได้สู้เยอะขึ้น แล้วก็ตัวละครที่เราต้องใช้เนี่ยก็จะเยอะมากขึ้นด้วย แต่ก็แลกมากับรางวัลที่เป็นเพชรที่มากขึ้นอีกนิดหน่อยเหมือนกัน ถึงอันนี้อาจจะไม่ค่อยน่าถูกใจมาก เพราะโหมดนี้ก็มีปัญหาเรื่องที่ว่าเราต้องใช้ตัวละครเยอะอยู่แล้ว แต่ยังไงก็ดีมันก็ได้เพชรเพิ่มนะครับอ้อแล้วก็ใน patch 5.0 นี้โบนัสเติมเงิน 2 เท่าทั้งหลายที่อยู่ในร้านค้าก็จะ reset นะครับสำหรับใครก็ตามที่ยังไม่ได้ใช้สิทธิ์ให้ครบ อย่าลืมพิจารณาตรงนี้ด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมคิดก่อนจะใช้จ่ายเงินทุกครั้งนะครับ มาถึงตรงนี้หลายๆ คนอาจจะคิดว่าแจกเม็ดกาชาเยอะแล้วไง ถ้าเกลือก็เท่านั้น ซึ่งผู้พัฒนาเกมเนี่ยก็เล็งเห็นถึงจุดนี้เหมือนกันครับ ใน patch 5.0 นี้ Genshin Impact ของเราจะมีระบบใหม่ที่เรียกกันว่า Capturing Radiance คือในกรณีที่เพื่อนๆเปิดกาชาและกำลังจะหลุด rate จะมีโอกาสเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมา ซึ่งจะกลายเป็นว่าคุณจะไม่หลุด rate แทน พูดง่ายๆว่าต่อจากนี้ไป rate กาชาของเราเนี่ยจะไม่ใช่ 50-50 แล้วครับ แต่จะเป็น 60-40 หรือว่า 70-30 นั่นเอง ส่วนว่าเลขจริงๆจะเป็นเท่าไหร่เนี่ยตอนนี้ยังไม่ทราบครับ รอประกาศอีกทีนะ แค่รู้ไว้ว่าโอกาสในการเกลือของเราจะน้อยลงแล้วครับ และตู้อูดเองก็จะไม่ใจร้ายกับเราอีกต่อไป เพราะว่าค่าชะตาที่เราต้องใช้จากเดิมทีที่เราต้องใช้ถึง 2 ค่าชะตาด้วยกัน คราวนี้เนี่ยจะเหลือแค่ 1 ค่าชะตาแล้ว เราจะสามารถเข้าถึงอาวุธ limited กันได้ง่ายขึ้นครับ สุดท้ายที่เป็นรางวัลที่ปรับภายใน patch นี้คือ Battle Pass ที่ต่อจากนี้ไปเราจะได้ของรางวัลที่เป็นประโยชน์มากขึ้น เพราะว่าเราจะสามารถเลือกได้แล้วว่าเราอยากได้อะไรไม่อยากได้อะไร รวมถึงสมุดอัพพรสวรรค์ก็สามารถเลือกเมืองที่เราอยากได้ได้แล้วด้วย บอกเลยว่า BP ดูค่อนข้างจะคุ้มค่ามากขึ้นเลยทีเดียวครับ ต่อมาจะเป็นไอเทมใหม่ประจำ patch ครับ อันแรกคือดาบ craft จากเมืองเนตแลนด์ที่คราวนี้เนี่ยเพื่อนๆไม่ต้อง craft ใช้เองทั้งหมดนะครับ เพราะเดี๋ยวอีกไม่นานตัวเกมจะมีการปล่อยกิจกรรมบนเว็บไซต์ ให้เพื่อนๆได้ร่วมสนุกกัน ซึ่งก็จะมีรางวัลเป็นดาบ craft พวกนี้นั่นแหละ ยังไงก็อย่าลืมติดตามแฟนเพจของตัวเกมไว้ด้วยนะครับ แล้วก็เหมือนเช่นเคยเลยว่าพอขึ้นเมืองใหม่ก็ต้องมาพร้อมกับ artifact ประจำเมือง ให้เราได้ฟาร์มกันช่วงนิรันดร์กันอีกเช่นเคย ซึ่งเดี๋ยวพอจอรีวิวให้ฟังนะว่า artifact พวกนี้เนี่ยดีแค่ไหนกัน ส่วน artifact เก่าๆตั้งแต่ patch 3.0 จนถึง 4.0 ตั้งแต่ Deepwood Memory ยันมาถึง Golden Tube ใน patch 5.0 นี้เราจะสามารถ craft ใช้งานเองได้แล้วนะ ประหยัดเรซินไปเยอะๆเลยครับ ส่วนระบบอื่นๆที่อัปเดตเข้ามาใน patch นี้ อันดับแรกคือระบบโลก 9 ที่จะปลดล็อกตอนที่เรามี Adventure Rank ตั้งแต่ 58 เป็นต้นไปครับ ซึ่งพอเราปลดล็อกแล้วเลเวลของ Monster ใน World จะเพิ่มขึ้นประมาณ 10 เวล เพิ่มความท้าทายในการสำรวจให้กับเรา รวมถึงของ drop จากบอสประจำ map ก็จะเยอะมากขึ้นด้วย และใน patch นี้ยังมีการเพิ่มความง่ายในการฟาร์มของขยะต่างๆด้วยนะครับ มอนสเตอร์แต่ละตัวต่อจากนี้ไปจะมีโอกาสในการ drop ของขยะที่เราใช้ในการอัพตัวละครได้มากขึ้น รวมถึงพวกดอกไม้อัพตัวละคร ต่อจากนี้ไปเราก็จะสามารถกดหาใน map ได้เลย ไม่ต้องไปนั่งเปิด Google กันอีกต่อไป และอีกหนึ่งไฮไลท์ที่บอกเลยว่าน่าฮือฮามากๆ คือต่อจากนี้ไปจะมีไอเทมที่เราเรียกกันว่า Sanctifying Elixir ซึ่งมันคือไอเทมที่เราใช้ในการสร้าง Artifact ที่สามารถระบุ Main Stat พร้อมกับออฟรองของ Artifact ได้อีก 2 ออฟนั่นเอง ฟังไม่ผิดครับว่าเราจะสามารถ craft ถ้วยโบนัสความเสียหายธาตุในรูปแบบที่เราสามารถระบุธาตุได้ โดยให้มันมีออฟรองเป็น cri rate cri damage ได้พร้อมกันแล้ว แต่อันนี้จะมีการจำกัดจำนวนที่เราจะสามารถ craft ได้ในแต่ละเซต Artifact อยู่นะครับ ซึ่งพอเรา craft ครบจำนวนก็ต้องรอเกม reset อีกที ซึ่งจะรีเซ็ตทุกกี่เดือนหรือว่ากี่ patch ก็ต้องรอติดตามกันนะ แล้วก็อีกอย่างคือ artifact ต่อจากนี้ไปเราจะสามารถย่อยให้กลายเป็นเศษ เพื่อใช้ในการอัพ artifact อันต่อไปได้แล้วนะ เพราะฉะนั้นถ้ามีอันไหนที่ไม่ได้ใช้ก็สามารถย่อยได้ทันที ไม่ต้องเก็บไว้ให้รกคลังแล้วครับ และนี่ก็คือทั้งหมดที่สำคัญของ Live Genshin Impact Official 5.0 ครับ ก่อนจะจากกันไปขอทิ้งท้ายไว้ด้วยโค้ด 300 gem ที่แจกภายในไลฟ์แล้วกันนะ ส่วนในคลิปนี้ก็จะมีเนื้อหาแต่เพียงเท่านี้ ส่วนว่าในคลิปหน้าจะเป็นคอนเทนต์อะไรก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันครับ คลิปนี้พอจอขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
We've arrived at the final phase. The winner of this match will take the final spot among the victors. Give it up for a long-time contender and first-time finalist.
From this point forward, everything we know about the real world no longer applies. Anything can happen here. There's something in the depths of this place that feels familiar, yet also foreign.
The pilgrimage is not merely a trial to determine the strongest among us, but also a stage upon which to showcase your individual growth.
The purpose of the pilgrimage is not only to select strong warriors, but also to collect contending fire from the battles. Natlan is only safe from the invasion of the Abyss while the sacred flame burns eternal.
Guess I'll have to wait until the next pilgrimage. I'm still not sure why our Wayob chose me of all people.
It took the combined efforts of the then Pyro Archon and heroes from every tribe to finally repel the Abyss. Even so, the effects of the invasion lingered for hundreds of years, only able to be reversed little by little.
Our current Archon achieved an overwhelming victory. The result was obvious from the beginning. I really want to win this time and become a true warrior!
But through our long history of fighting the Abyss, we've realized things aren't quite so simple. The Abyss has invaded the Night Kingdom and has the capacity to read the memories of this land at any given moment.
Going there. The Night Kingdom?
Only those who triumph over the Abyss earn the right to be revived. Defeat not only means death, but also the destruction of your ancient name, preventing it from ever being inherited again.
You heard something from here, didn't you?
Kinich, what is the meaning of this?
Only one way to awaken you all from your willful blindness. More sacrifices must be made.
You'll die if you try to make your way forward. Why don't you just give up?
You want to know why I won't give up?
I should have died 5 years ago.
Take me as your next sacrifice!
Natlan is on the verge of destruction. It's very possible our nation has less than a year before total devastation.
Once your ancient name disappears, there's no coming back. No! Why can't I find him? Why?
Every great display of power comes at a price. We'll never make it!
That is the tragedy of your short lives. You understand nothing of all-encompassing power.
We shall unite the tribes and save Natlan from its impending doom.
What use is the Gnosis in your hands?
I don't know what you mean, but it sounds like this is about more than the Tsaritsa.
Your plan has reached an impasse, and now it falls to me to create new rules for Natlan.
People like us, let our blades do the talking!
ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยแล้วกันนะครับอ้อแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะ เวลาที่ผมอัพคลิปอะไรใหม่ๆเนี่ยมันจะได้ขึ้นแจ้งเตือนที่หน้าฟีดกันเพื่อนๆนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปอย่าลืมติดตามรับชมกันนะสำหรับวันนี้ผมไปก่อนแล้วกันครับ